สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พามาหูจักหญ้าหวานเนาะที่เฮาใส่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันนะ นี่ก็คือลำของนางนี่ นี่ค่ะ นี่ก็คือมันแก่แล้ว เฮาเอาออกขยายพันธุ์ได้ เฮาก็ใบไปให้งัวควายเฮาก็ตัดเอานี่ค่ะ ตัดเอาหม่องนี้มัน ตัดเอาตรงนี้นี่ เอาคอมันนี่ค่ะ ไปขยายพันธุ์ นี่ ตรงนี้เราปลูกไป สำหรับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะ ให้ตั๊กแตนมั่ง ปลูกง่ายโตเร็ว ประหยัดทั้งเวลาและพื้นที่ค่ะ เพราะว่าเวลาหาเกี่ยวแล้วมันก็ ปรุงเร็ว นี่ค่ะ จะหนาปื๊ดเลย คือจะบ่ค่อยเปลืองเนื้อที่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า